ลุงหน้าใสขึ้นจริงๆนะครับ ขึ้นกล้องมากเลย
รู้สึกเศร้าอยู่นะ คนดูไม่มี นะคะลุงพลก็กำลังจะเดินทางไป ใกล้สวดมนต์แล้วก็ว่าจะเลยไปชัยภูมิ
ทำแล้วมีใครไปบ้างครับ ไอเดอร์ไปไหมครับ
นี่พี่หนึ่งเด็กเดอร์ไม่ได้
ไอเดอร์ไม่ได้ไปค่ะ ไม่
อืม
ขับรถกลางคืนไม่ค่อย
ไป
ค่อยค่ะ
แล้ว ขอมา
เลยไปชัยภูมิเลย ได้ยินก็พูดแบบนั้น
ก็อัปเดตข่าวกันอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็มีลุงพลป้าแต๋นนะครับลุงจิมมี่นะครับ โจ้กกอกนะครับ ไปแล้วก็มีพี่อ๋อ ดี เอ วาย นะครับ
ไปบ้านก่อน
ก็ประมาณห้าท่านนะครับ ที่ไปน้องนกยูงไปหรือเปล่าครับ ไปไหม
นกยูงน่าจะ
ไม่เข้าใจ
ไม่
ไปนะ
น้องนกยูงก็น่าจะไปนะ แต่ยังไม่เห็นออกมานะครับ
เออเตรียมตัวอยู่
เข้าใจคุยใหม่แล้วเมื่อกี้กับพี่เอเนี่ยเขากำลังติดต่อมา
รอดูอีกทีหนึ่ง
ก็ยังบอกว่าเดี๋ยวพระอาจารย์เดี๋ยวพระอาจารย์พูด
จะไปเลยหรือไม่ไป
บ่าวชิดไม่ได้ไปนะคะบ่าวชิดป่วยนะคะ
ถ้าชัยภูมิต้องไปเลยมันไกลแล้วลุง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคอยต้อนรับนะคะ เจ้าหน้าที่
นี่อะไรก็ได้ไม่เป็นไร นี่เขาไม่ห้ามเราถ่ายหรอกลุงเขาไม่ห้าม
เขาก็อยากหล่อมั้งอะเนาะ
ชุดนี้ก็หล่อ อ้าว
ที่ของมันอร่อยมันยื่นให้เรา
อ่ามีของอร่อยมานะครับ
รักเมียหลงเมียรักเมียหลงเมียรักเมียหลงเมีย
อ๋อโอ้มีมีคาถา
โอ้ยอีกรอบป้าแตน
คา <laughs> ถาด้วยครับคาถา
คาถาป้าแตนสามรอบป้าแตน
เออ
ต้องท่องสามรอบ
แค่ยื่นให้นี่นะ
ชอบกินนะ
คาถาเด็ดวันนี้
เอาไงครับตกลง
โอมรักเมีย
โทรหาพยานก่อน
ป้าแต๋นท่องคาถาเมื่อกี้อีกรอบครับผม
เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ว่าให้ป้าตอบอะไร
ไม่งั้นเรา
นี่เราไม่ออกจากบ้านก่อนนี่นะ
กดไม่ทัน
โทรหาพยานก่อน
นะครับ เดี๋ยวเราไปตัดต่อนะครับ
เราเอาที่มันแน่นอนก่อนนะคะ อันนี้กำลัง สับรางกันอยู่
ป้าแตนขอ
จะอุบลหรือชัยภูมิ
ขอคาถาลงเมียอีกรอบเด้อ
ฮะ รอบสองมันจะสับสนนะพูด
นี่
นี่มันต้องสามรอบถึงจะขลัง
เอาให้ลุงพล ให้ลุงพลท่องคาถาบูชาเมียแล้วกันเนี่ย
เออ
ให้พี่อ๋อท่องให้ฟังไหมครับ
ไปจังไดอาจารย์
คาถาบูชาเมียมี
เดินทางเลยบอกครับ
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งอุบลคนหนึ่งชัยภูมิบัดนี้แยกร่างค่ะ
ตอนนี้ถือว่า
บ้าน
ดูว่าใกล้อุบลพอดีเลยนะครับว่าจะไปอุบลหรือ
บ้านสวนได้มี
ชัยภูมิกันแน่นะครับ เช็คนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะไปถ่ายเอ็มวีนะครับก็จะได้เดินทางคืนนี้นะครับ
อยากส่งของให้ลุงนะคะอยากส่งของให้ลุงก็ที่
ครับเตรียมเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้เดินทางเลยบอกครับ
สามทีมก่อน สามคนก่อน ถ้าเราไม่ไปเลยเราจะเพลียพรุ่งนี้เราจะทำงานไม่ไหว
ต้องเดินเดินทางเลยใช่ไหมครับป้าสวัสดีครับ
เมียต้องเชื่อเมียเพราะว่า
เพราะว่าถ้าไปตอนเช้าก็จะกระทันหันนะป้า
เมีย
อ่ะพี่อ๋อท่องด้วยเหรอ
พี่ไม่พี่
โอ้โหมีคาถา
แล้วพี่อ๋อจะท่องเป็นสูตรสูตรลับพี่อ๋ออะไร พี่อ๋อต้องมา
รักเมียต้องกลัวเมียเพราะว่าเมียไม่กลัวใคร
ทำยังไงพี่อ๋อ
แล้วแต่ครับจัดเลย
จะไปสวดมนต์ก่อนหรือว่าจะเดินทางเลย
ถ้าชัยภูมิเดินทางเลยดีกว่าลุงชัยภูมิ
มีเดินทางเลยดีกว่า
ใช่มันจะไม่
มันจะเหนื่อยเลยสวดมนต์กว่าจะได้เดินทาง ไม่ได้พักเลยอันตรายขับรถ
มัน
เอาไม่เป็นไรเรานั่งสวดนั่งสวดนี่ก็ ถามสองคนไป
สวดตรงนี้ก่อนไปก็ได้ครับ วันนี้วันพระครับ
ไม่วันพระ
เพราะครับเขาย่านเขาเมื่อยครับ เดินทางเขาย่านเขาเมื่อย ครับ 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 อาจารย์
ชัยภูมิหรืออุบลอะไรช่วย
ตอนนี้ก็กำลังคุยเตรียมการนะครับ ว่าจะเดินทางไปที่ชัยภูมิหรืออุบลนะครับ ว่าจะสวดมนต์ก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่า
แพรวพันรีสอร์ท
มี ธุระที่จะไปนะครับก็กลัวฉุกละหุกนะครับ
เป็นห่วง เดี๋ยวจะหาที่พักพักให้นะ
กันเตรียมใจก่อนก็จะได้เตรียม ครับ
เสียงเสียงใครดูดอะไร
พระนานอาจารย์ไม่ไปสวดวัดอาจารย์
มีความสุขมาก
ครับ เสียงมันขาดทางอาจารย์ ครับ ครับ ครับครับ ครับเดินทางแล้วนะครับอาจารย์
เตรียมเสื้อก่อนเดี๋ยวพี่ส่งไลน์มาให้ว่าจะใส่เสื้อแบบไหนชุดแบบไหน
รูปลุงพลก็เดินทางไปชัยภูมิเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จากแอลอะไร
ครับสรุปนะครับก็คือลุงจะ
ตั้ง จี พี เอส ก่อนอะไรนะ
เดินทางไปชัยภูมิเลยนะครับ แล้วก็
แอลพารีสอร์ท
เอ่อ วันนี้นะครับก็ไม่ได้เข้าไปสวดมนต์ที่วัดนะครับ
ที่ไหน
เพราะว่ามีภารกิจนะครับ เดี๋ยวจะฉุกละหุกนะครับ
ที่กัน แพรวพัน
รีสอร์ท
แพรวพันรีสอร์ท
ก็
จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่อยู่ได้ นอนรวมกัน
จริงไงพี่โจ้
ถ้าเราไม่ออกจากบ้านจะบอก
คือคือคือจุดคือแนวแนวพันนี้ก่อนนะ
เด็กเด็กเกิดเกิด
ทางจบ
ไปวัด
จะเก็บภาพนี้ไว้น้องบ้างเนาะ พร้อมใจใส่ชุดขาว แต่สุดท้ายเราก็มาเข้าวัดไม่ได้เนาะ
ชุดเราชุดธรรมดาแต่เราใส่สะอาด
เล่นเล่นมุกนี้
คนเนี้ยชวนผมตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วลุง ไม่พร้อมเลยชุดเดิมเลย
ตัดเลยนะ
อะไรทุเรียนกวน ลุงจิมมี่กวน ทุเรียนกวนอันนี้ลุงจิมมี่กวนมาหรือเปล่า
มีกินก่อนนะมันกิน ถ้าจิตบอกไม่สบายทำอะไรครับ
เศร้าใจ
สวดมนต์นะมั้งนี่
น้ำหาย
ไม่สบาย
น้ำหาย
ร้องไห้
ใครอ่ะ อ๋อเดี๋ยวอีก
อ่ะไอ้แขกหลบตั้งแต่คือ
โอ้ใส่แมสด่วนเลย
ถ้าไอ้
กลัวแพร่เชื้อ
ก็จะติดด้วยกันหมดนะครับผม
ไปไปชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมผมมายืนอยู่นี่ก่อนพี่นะ
นั่งก่อน
เออผมมานั่งอยู่นี่ก่อนพี่ ดูนะครับ
ต้องกินยาทุกสี่ชั่วโมง
อันนี้มีเจ็ดเมก
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับ ไปชัยภูมินะฮะ
พี่อ๋อว่าไงพี่อ๋อ ติดต่อว่าพี่ชายเก็บให้ไปส่งถามว่าราคาวันเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อรู้สึกสอบราคา
ครับสอบราคาดีกว่าว่า สีมันเจ้าหนาเท่าไรเจ้าเอาสีอะไรถ้าเอาถูกๆมันก็มี
ถ้าลุงแจงก็ได้เอากระจกข้างหน้า
ราคาให้
เอาที่ไปหน่อยข้างหน้าข้างหน้าติดกระจก
ไม่เอา
จะได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นะ พี่
คนหน้าใส
พี่เขยเมียอ่าพี่เขยเมีย
ฝากช่องไอ้ไก่ด้วยนะครับเราจะให้ปิดบัตรหมดเลยนะ
ฝากช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ
ฝากช่องไอ้ไก่ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ติดบัตรกันทุกคนนะครับ
พรุ่งนี้จะไปบ่
จะนอนสองบาท
แอทิต
อ้าว ไลฟ์ตั้งนานทำไมเครื่องดับ
เน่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 
นิกกี้นิกกี้
นิกกี้มานี่ มานี่
เอาเอา iPad มาดิไปลงให้หน่อย ไปโทรหาลุงพลว่าสัญญาณเสียงมันอยู่ตรงตรง อยู่ในนั้นจะไปตัดเอาเอง เดี๋ยวไปตัดเอา
นี่ครับ มิกกี้นะครับ มิกกี้อาละวาดนะครับ ตอนนี้ <laughs> มิกกี้ไม่ยอมนะครับ ลุงก็
ค่ะ อย่าลืมนะคะช่องมานาชาแนลนะคะ
ได้ดุเลยนะครับ
อ้าวมานาสตอรี่ <laughs> ช่องมานาสตอรี่นะคะ
เปลี่ยนชื่อช่องใหม่
ไปกดติดตามด้วยนะคะ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศด้านหน้าบ้านนะครับ ซึ่งก่อนการเดินทางนะครับ ไป ชัยภูมินะครับ นี่นะฮะ ระหว่างรอเวลาในการออกเดินทางนะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ